มันจะมีคนแบบว่าเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเต็มไปหมดเลยนะ แล้วเขาก็แบบจัดเต็มกันทุกคนอ่ะ แต่ละคนเนี่ย โอ้โห โคตรจริงจัง Instagrammer ทั้งหลายชอบมาถ่ายนะบลูเบอรี่กับช็อกโกแลต วันนี้ปิดสี่โมง เรามีเวลาอีกยี่สิบนาที เฮ้ย น้ำซุปอร่อย
ความรู้สึกเหมือนมหาสมุทรทั้งมหาสมุทรอยู่ในปาก
เรื่องนี้ก็เวอร์ไป
เวอร์
ความอร่อยมันอยู่ที่ชีส
ตอนเนี้ยนอนดีกว่าที่ Prince Hotel อีกอะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราที่โรงแรม Prince นะครับ เราเช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ
น้ำแข็งก่อนนะ ดูดิ จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วอ่ะ
ตรงนี้ค่ะ
เออดิ
เมื่อคืนน่ะหิมะลงมาค่อนข้างเยอะนะ จะทำให้เราขับรถยากนิดนึงนะครับ เนี่ยสภาพรถเราวันนี้นะครับ เช้าก็ออกมากวาดหิมะเหมือนเดิมเลยฮะ
วันนี้เรามีความจำเป็นต้องออกเดินทางกันแต่เช้าเลยนะครับ และจุดหมายปลายทางของเราก็อยู่ห่างออกไปประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร นั่นก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตคามิมิโนจิ อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของเขตอุทยานแห่งชาติอีกด้วยครับ และสถานที่นั้นก็มีชื่อว่า Togakushi นั่นเอง
พกวางไว้ตรงนี้นะพิสูจน์สองเรื่อง เรื่องแรกคือมันจะหายไหมเรื่องที่สองคือมันจะเป็นน้ำแข็งไหม <laughs> ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณลบเจ็ดตอนที่เราจอดรถเนี่ยมันจะมีคนแบบว่าเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเต็มไปหมดเลยนะ แล้วเขาก็แบบจัดเต็มกันทุกคนอ่ะ แต่ละคนเนี่ยใส่รองเท้าแบบ snowshoe อ่ะครอบรองเท้าอีกทีเป็นแบนๆที่ทำให้เราเหมือนเดินบนหิมะ
มันเหมือนเป็นรองเท้าที่ติดกับสกีขนาดเล็ก
ลึกๆได้อ่ะเออ เออ
คือแบบแค่นี้ความยาวประมาณ
เออ
ใช่แล้วล่ะครับ สโนชูนั้นมีหน้าที่ช่วยในการกระจายน้ำหนักทำให้เราเหมือนลอยอยู่บนหิมะนั่นเอง
เมื่อกี้เราเข้ามาจากข้างหลังเนี่ยนะ ต้องกดบัตร เดี๋ยวเราต้องเอามาจ่ายตังค์ตรงนี้นะ ทางเข้าดูแบบว่า โอ้โห โคตรจริงจัง นี่ห้ามเดินจมลงไปเลยนะเนี่ย เข้าใจแล้วทำไมเขาใส่ snowshoe กัน
หนาวแต่ความรู้สึกดีมาก มันเหมือนเป็นป่านะคะ เงียบมากนะ แล้วก็หิมะสูงมาก
Togakushi แปลว่าซ่อนประตู ว่ากันว่าประตูที่ใช้ปิดถ้ำของเทพเจ้าพระอาทิตย์ ปลิวมาไกลและถูกซ่อนไว้ที่นี่ จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ครับ
ครับตอนนี้อยากจะบอกว่า คือหนาวมากๆ โชคดีที่เอาถุงมือสโนว์บอร์ดมา ไม่งั้นมันคงทนหนาวไม่ได้
นี่คือเราเดินตามทางนะ แต่ถ้าเราเดินออกนอกเส้นทางเมื่อไหร่ เราจะเป็นแบบนี้เลย หายไปเลย เรายังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ เราเริ่มถอดใจแล้ว
ถามจริง
เออ
ใครถอดใจถอดใจแล้วเหรอ
ทำไม เขาเดิน เขาเดินด้วยไอ้รองเท้าสโนชูอะ
อ่า
เดินแบบเก๋มากเลยอะเขาเดินตรงหิมะนิ่มๆนี่เลยนะ
เออ เออคือเรานี่หาทำใช้ได้นะเนี่ย <laughs> ที่เที่ยวง่ายๆไม่ยอมไปเลยชอบมาเที่ยวอะไรแบบนี้
Togakushi นั้นจะประกอบไปด้วยศาลเจ้าทั้งหมด ห้า แห่งนั่นคือโฮโคชะ ฮิโนมิโกชะ จูชะ คุซุริวชะ และโอคุชะ ที่เป็นศาลเจ้าที่อยู่ด้านบนสุดนั่นเอง
มันไกลอ่ มันไม่ได้หนาวตัวเลยมันหนาวขา เราก็คิดว่าถุงเท้าที่เราใส่มากับรองเท้ามันน่าจะพอแล้ว แต่ว่าเออมันไม่พอ ขามันคือจุดที่สัมผัสหิมะที่สุด
คือมันอลังมากๆอ่ะที่เนี่ยบรรยากาศมันสุดยอดจริงเลยเดินเข้าไปนี่น่าจะเข้าไปอีกไกลพอสมควรอ่ะคือฉากนี้เป็นฉากที่ Instagrammer ทั้งหลายชอบมาถ่ายนะ
ความพิเศษของโอคุชะนอกจากจะเป็นศาลเจ้าที่อยู่ด้านบนสุดแล้ว ยังรายล้อมไปด้วยต้นสนที่อายุมากกว่า สี่ร้อย ปีครับ
เราจะเห็นว่าตั้งตรงขึ้นไปเลยแล้วก็สูงตอนนี้ยังลังเลอยู่ว่าจะเข้าไปดีไหมเพราะว่ามีคนหนาวเท้าแล้วหนึ่งนะฮะ
เป็นไงเกิดอะไรขึ้น น้องอ้าปาก
คือโชคดีมันใกล้ถึงแล้วนะแต่มันมันใช้มาหลายปีแล้วอะทริปนี้น่าจะเป็นทริปสุดท้ายของมันแล้วล่ะดูทรงนะ ก่อนจะเอารถออกเราต้องจ่ายตังค์ก่อนนะร้อยเยนนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาบัตรเนี่ยไปเสียบตรงทางออกโค้กยังอยู่นะฮะโค้กเย็นแล้ว
ไม่ถึง
เจอร้านระหว่างทางเดาว่าน่าจะขายไอติมนะร้านนี้ชื่อว่าร้าน Centotto Gelato แต่ไม่มีคนเลยไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะ
ขับรถออกจาก Togakushi มุ่งหน้า Nagano ตามถนนเลขที่ สามสิบหก ไม่นาน เราก็เจอร้านไอศครีมเจลาโต้ที่เพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วนั่นเองฮะ จุดเด่นของเขาก็คือวัตถุดิบท้องถิ่นและโคน handmade
บลูเบอรี่กับช็อกโกแลตอันนี้มัทฉะกับข้าวโพดข้าวโพดเขาเป็นเบอร์หนึ่งที่เขาแนะนำห้าร้อยเยนได้สองรส มันไม่หวานแต่มันมีความเป็นข้าวโพดอ่ะเออคือเคยกินน้ำข้าวโพดไหมน้ำข้าวโพดเมืองไทยอ่ะแม่งจะหวานหวานแต่เนี้ยไม่หวานเลยเมื่อกี้เราเข้ามาใช่ไหมร้านเนี้ยคนนั่งเต็มเลยกินเขากินเสร็จพอดีแล้วเหมือนเราเหมาร้านพอดีอีกรสชาติหนึ่งก็คือเป็นมัทฉะเฮ้ยอร่อยเฮ้ยไอติมร้านนี้คือเขาไม่หวานนะ
อืม
อร่อยกำลังดีเลยอ่ะบลูเบอรี่ เฮ้ยบลูเบอรี่อร่อย
คนของหนู
โอเคโอเค
มันดูเหนียวเนาะ มันดูแบบ creamy มันดู creamy อ่ะ
อืม เนี่ยดูดิดูดิ
เออ
ดูดิ เฮ้ยช็อกโกแลตน่ากินมากเลยอ่ะมันชื่อรสว่าช็อกโกแลตเฮ้ยช็อกโกแลตอร่อยอ่ะช็อกโกแลตดีเนี่ยแลกกันไหม
ทานไอศครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราออกเดินทางกันต่อครับ และคราวนี้จุดหมายปลายทางของเราคือจิโกคุดานิหรืออองเซนลิง ซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณทางขึ้น Shiga Kogen นั่นเอง
คือที่ Shiga Kogen เนี่ยจะมีทางผ่านเนี่ยที่เราต้องเสียค่าทางผ่านหนึ่งร้อยเยนมันไม่เหมือนเป็นไฮเวย์ปกติไม่แน่ใจว่าเป็นทางพิเศษหรือว่าอะไรสักอย่างเขาจะรับแต่เงินสดไงโยนไปเลย โยนไปอย่างนี้เลยมันหนึ่งร้อยเยนยังไงมันก็ต้องเป็นเหรียญใช่ไหมคุณจะมานั่งหยอดมันเป็นไม่ได้เขาเลยทำเป็นถ้วยไว้อะให้เราโยนไปเลย
จิโกคุดานินั้นเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติโจชินเนสึครับ ซึ่งจะตั้งอยู่ทางตะวันออกของจังหวัด Nagano
ตอนนี้เราถึง Snow Monkey แล้วนะ คือปรากฏว่าจอดรถตรงนี้มันต้องเดินไปอีก หนึ่งจุดหก กิโล ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าทางที่เดินไปมันสมบุกสมบันแค่ไหนไง เราเลยจำเป็นต้องทำอันนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะฮะ เมื่อกี้เราซื้อกาวมาจากที่ Family Mart ซึ่งมันก็เป็นกาวอเนกประสงค์นะ มันมีสองสามอันที่เขาแนะนำมา แล้วเราก็ลองใช้ Google Translate ดู ปรากฏว่าอันเนี้ยสมบุกสมบันสุดแล้วนะสำหรับ outdoor ด้วย ได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวรู้กัน ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะสำหรับคนที่อุปกรณ์ไม่พร้อมเขามีที่ให้เช่าด้วย พวกรองเท้า พวกอุปกรณ์กันหนาวแล้วเนี่ย
เดินได้ไม่ถึงร้อยเมตรรองเท้าก็เริ่มออกอาการ แถมระหว่างทางก็ลื่นมากด้วยครับ
เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยคือลักษณะของน้ำแข็งที่มันจะลื่น ถ้าเกิดเห็นเป็นอย่างเงี้ยต้องระวังรองเท้า เนี่ย
ถึงแม้ว่ารองเท้าจะไม่พร้อมและทางก็ลื่นมาก แต่เราก็มาถึงจนได้ฮะ
เราใกล้จะถึงแล้วนะครับน่าจะอีกประมาณไม่เกินสักสามร้อยเมตรนะพอมาถึงแล้วมันจะเป็นหุบเขา Uh, one person please. เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับค่าตั๋วก็แปดร้อยเยนนะเขาบอกว่าเขาปิดสี่โมงนะมันแล้วแต่เดือนนะเดือนสิบถึงเดือนสามเนี่ยเขาปิดสี่โมงแต่ถ้าไม่ใช่เดือนช่วงนี้เขาน่าจะปิดประมาณห้าโมงวันนี้ปิดสี่โมงเรามีเวลาอีกยี่สิบนาที
ต้องยอมรับว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลิงต้องอพยพมาอยู่บริเวณนี้ก็เป็นเพราะมนุษย์ครับ ขนาดของสกีรีสอร์ทที่ใหญ่ขึ้น การตัดต้นไม้เพื่อทำรีสอร์ททำให้ที่อยู่ของลิงด้านบนเขาถูกทำลาย ในช่วงแรกลิงที่อพยพมาอาศัยอยู่บริเวณด้านล่างของหุบเขาก่อให้เกิดปัญหากับชาวบ้านบริเวณนี้ จึงมีความจำเป็นต้องสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการปกป้องไม่ให้ลิงถูกทำร้าย และยังเพื่อเป็นการศึกษาพฤติกรรมของพวกมันอีกด้วย
กับว่าลิงมันรู้งานอ่ะพอเขามาไล่ให้เราออกพยางเขาปิดแล้วอ่ะลิงก็ลงมาแช่น้ำอองเซ็นกันใหญ่เลย <laughs> ต้องการความเป็นส่วนตัวในการในการแช่อองเซ็น
ไฮเว่ย
เรามาต่อกันที่ร้าน SUKEYA Ramen สาขานากาโนะกันครับ เมนูเด่นของเขาก็คือทงคัตสึราเมงหรือราเมงซุปกระดูกหมู
อันนี้เป็นแบบ basic ซุปกระดูกหมู
อันนี้น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าหรือเปล่า
นั่นเอง
ใช่เกี๊ยวซ่าหกชิ้นสองร้อยเก้าสิบ เกี๊ยวซ่ามันผักเยอะไปหน่อย เปรี้ยวไปหน่อย ราเมงซุปกระดูกแล้วสั่งเนื้อเพิ่มไปสี่ชิ้นแล้วเส้นมันเหมือนเป็นเส้นแบบนึกถึงอิชิรันราเมงหอมชิมน้ำซุปก่อน เฮ้ยน้ำซุปอร่อย อืมโคตรกลมกล่อมเลยกินเส้นนี้ อร่อยคือเป็นคนชอบกินเส้นเหนียวๆหน่อยไม่ชอบแบบเส้นที่มันกัดแล้วมันขาดเลยหมู หมูมันหอมมากเลยหมูมันเหมือนเอาหมูไปย่างมาก่อนมันกลิ่นแบบเหมือนหอมเตาถ่านเฮ้ยร้านนี้ร้านนี้เด็ดนะ
น้ำซุปนะคะ อืมเข้มข้นอร่อยเฮ้ยแต่เส้นเราไม่เหมือนกันนะอันนี้ออกเป็นเส้นเหลืองๆ
อ้าว อร่อย
น้ำซุปอันนี้ข้นกว่าอันนี้ดูน้ำซุปใสอันนี้ดูใสและเป็นแบบซุปกระดูกหมู เฮ้ย ไม่เค็มเลยกลมกล่อมมากอันนี้มันมีกลิ่นของความเป็นทะเลทะเลด้วยนะคะเพราะว่ามันมีหอยหอยคลามอันเนี้ยใส่มาให้ด้วยความรู้สึกเหมือนมหาสมุทรทั้งมหาสมุทรอยู่ในปาก
อันนี้ก็เวอร์ไป
เวอร์อยากรู้ว่าหอยดีไหม อืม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 หอยอร่อยหอยกรอบเราไม่มีกลิ่นคาวเลย สองพันหกร้อยยี่สิบเก้าเยน
วันนี้เราเปลี่ยนที่พักมาอีกฝั่งหนึ่งของ Shiga Kogen กันบ้างครับ ถึงแม้ว่าบริเวณนี้จะอยู่ในหุบเขา แต่ก็รายล้อมไปด้วยกอนโดล่าและสกีลิฟต์ของสองรีสอร์ทใหญ่ นั่นก็คือไจแอนท์และ Hoppo Banadaira
อีกด้านหนึ่งของหุบเขาของ Shiga Kogen นะครับเวลาขับรถขึ้นมาเนี่ยปกติโรงแรมส่วนมากเขาจะไปทางขวา แต่มันจะมีแยกแยกหนึ่งที่แบบเราต้องไปทางซ้าย มันเหมือนเป็นถนนเส้นรอง แล้วก็มันจะมีจุดขึ้นกอนโดล่าแล้วจุดขึ้น ski lift ของหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ski resort นะครับก็แสดงว่าที่นี่ก็ location ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะครับเข้ามาเนี่ยโรงแรมเนี้ยมันจะเป็นสไตล์เรียวกังญี่ปุ่นแบบเก่า ๆ เลยนะคือแบบว่าเปิดเข้ามานี่แบบได้กลิ่นถึงความเก่าของโรงแรมนี้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นหน้าตาเครื่องนอนที่เขาปูไว้ให้นะครับคืนนี้เราก็จะนอนแบบนี้นะสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆก็คือนอนกับพื้นนะครับสำหรับคนที่สมมุติว่าไม่ได้มาสองคนเนี่ยนะครับมีที่นอนมีอะไรเพิ่มในนี้นะครับก็คือนอนได้มากกว่าสองคนแน่นอนที่นี่
เช้าโห
อรุณสวัสดิ์ครับวันนี้วันที่ห้าของเราแล้วนะฮะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบสองนาทีเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นสโนว์บอร์ดในส่วนของสกีรีสอร์ทอีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปเล่นนะครับ
เตียงแบบเนี้ยนอนดีกว่าที่ Prince Hotel อีกอะเพราะที่ Prince Hotel เตียงมันเป็นแบบสปริงอะคือเตียงมันเป็นหลุมเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะไปนอน แต่อันเนี้ยนุ่มมากผ้าห่มก็คือแบบ comfy มากเลย
นี่มันเหมือนเป็นหน้าต่างกระดาษด้านนอกจะมีหน้าต่างกระจกนี่ขนาดแช่โค้กไว้ตั้งแต่เมื่อคืนปรากฏว่ายังไม่แข็ง
ที่ห้องอาหารตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะนั่งตรงไหนก็ได้นะเขาว่าล็อกที่ไว้สำหรับห้องห้องใครห้องมันแล้วก็ที่นั่งใครที่นั่งมัน
เมนูอาหารเช้าวันนี้ก็จะมีสองแบบครับ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นและสไตล์ western
Japanese rice brand コシヒカリ。
โคซิฮิไก่อ่า
コシヒカリ。
และนี่ก็คือข้าวชื่อดังจากจังหวัดนิงาตะนั่นเองครับ
มันมีทั้งสองแบบนะ American breakfast กับสไตล์ญี่ปุ่นก็มันก็เป็นแบบข้าว เราหยิบปลาซาบะมา อืมให้ข้าวมันเหนียวมาก อันนี้ของโปรดเรานะ นั่นก็คือ
กี่ไม่กี่คนบนโลกอะที่สามารถกินนัตโตะได้ไม่ได้หนูว่าไม่ได้กินไม่ได้เลย
อืม เรากำลังอยู่บนยอดเขาสูงสุดของที่นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูงประมาณ สองพัน เมตร ด้านหลังผมนู่นเป็นโรงแรมนะฮะ เราขึ้นมาสอง step นะ กอนโดล่าสอง step ฝั่งนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวไปดู
และวันนี้มื้อเที่ยงของเราก็อยู่ที่ความสูง สองพันหนึ่งร้อย เมตรครับ ที่นี่จะเน้นขายอาหารฝรั่งเป็นหลักนะครับ และเมนูที่ทุกคนต้องสั่งก็คือฟองดูชีสนั่นเอง และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันละฮะ และฟองดูชีสเซตนี้ก็อยู่ในราคา สองพันห้าร้อย เยน อาหารคงสู้วิวไม่ได้ละครับวันนี้ วันนี้ผมสั่งเป็นฟองดูบลูชีสนะครับ ซึ่งนอกจากฟองดูปกติแล้วเขาก็จะใส่บลูชีสมาด้วย นอกจากนั้นแล้วในเซตเขาก็ยังมีขนมปังไส้กรอกผักต่างๆ และมันฝรั่งอีกด้วยนะฮะ
ขนมปัง ความอร่อยมันอยู่ที่ชีสคือไส้กรอกเฉยๆ มันด้วยเห็นควันไหมเห็นควันไหม สุดยอดมาก
และนั่นก็เป็นเรื่องราวของพวกเราในคลิปนี้ ส่วนคราวหน้าจะไปไหนต่อติดตามตอนต่อไปครับ